สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ สิบแปด นี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ แปด เรื่องกีฬาฮาเฮค่ะ อ่า เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมนะคะ หน้าที่ หกสิบเจ็ด นะคะ โดยให้นักเรียนนะเขียนแนวทางนะคะ เพื่อหาคำตอบว่าผลไม้อยู่ในกล่องที่เท่าไหร่บ้างนะคะ หลายคนส่งงานแล้วใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ นักเรียนสามารถตามงานได้ที่ช่อง YouTube ของครูได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งงานได้ที่ ไลน์ Official เดิมค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ เปิดไปหน้าที่ หกสิบแปด นะคะ ถึง หกสิบเก้า ใบกิจกรรมที่ แปดจุดสาม ค่ะ ใครได้ที่เท่าไหร่นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าคุณพ่อบอยและพลอยนะคะ ไปดูการแข่งขันปิงปองชิงแชมป์ เมื่อกลับมาถึงบ้านคุณแม่ถามว่าใครได้รางวัลบ้างนะคะ บอยนะคะ ก็บอกก่อนเลยในช่องสีเขียวเนาะ บอกว่าพี่สมศักดิ์ได้ที่หนึ่ง ส่วนพี่สมชายได้ที่สอง อ่า พลอยก็พูดขึ้นมาบ้างว่าพี่สมพรได้ที่หนึ่ง พี่สมศักดิ์ได้ที่สองนะคะ คุณพ่อก็เลยบอกอ้าว ทำไมข้อมูลไม่ตรงกัน จริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยพูดถูกส่วนหนึ่งแล้วก็ผิดส่วนหนึ่งนะคะ ก็มีข้อมูลมาจากเด็กทั้งสองคนอ่ะ ถามว่าการแข่งขันครั้งนี้นะคะ มีผู้ร่วมแข่งขันเพียงสามคน คือสมศักดิ์ สมชาย และสมพรนะคะ ให้แสดงวิธีการหาคำตอบว่าใครได้ที่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้ ครูก็เลยคิดว่าเราควรจะมาสร้างตารางแจกแจงกันนะคะ มาดูว่า ใครที่พูดเป็นจริงและพูดเป็นเท็จนะคะ คุณพ่อบอกว่ามีถูกส่วนหนึ่งผิดส่วนหนึ่งก็แสดงว่าต้องมีจริงแล้วก็มีเท็จใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนในส่วนของตำแหน่งไว้นะคะ ว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม มีใครกันบ้าง อ่ะ ทีนี้เรามาดูคำพูดของบอยกันก่อนนะคะ บอยบอกว่าพี่สมศักดิ์ได้ที่หนึ่ง ส่วนพี่สมชายได้ที่สอง อ่ะ สิ่งที่บอยพูดนะคะ พี่สมศักดิ์ได้ที่หนึ่งแสดงว่ามีโอกาสเป็นได้ทั้งจริงและเป็นได้ทั้งเท็จนะคะในคำพูดนี้แล้วก็บอกว่าพี่สมชายได้ที่สองซึ่งก็เป็นจริงและเป็นเท็จได้เหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงเนาะใส่ไปก่อนนะคะ พลอยนะคะบอกว่าพี่สมพรได้ที่หนึ่งอ่ะพี่สมพรได้ที่หนึ่งก็มีโอกาสเป็นจริงและเป็นเท็จได้เหมือนกันนะคะและพี่สมศักดิ์ได้ที่สองก็เป็นจริงและเป็นเท็จได้เหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดว่าคนทั้งสองคนพูดเหมือนกันทั้งบอยและพลอยพูดตรงกันอันนั้นก็จะเป็นจริงได้นะคะแต่บอยบอกสมศักดิ์ได้ที่หนึ่ง พลอยบอกสมพรได้ที่หนึ่งนี่ก็ไม่ตรงกันแล้ว นะคะอ่ะลองเอาทั้งสองคนนี้มาใส่ที่หนึ่งเลย นะคะในขณะที่ที่สอง บอยบอกว่าสมชายได้ที่สอง พลอยบอกว่าสมศักดิ์ได้ที่สองชื่อก็ไม่ตรงกันอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะสมศักดิ์นี่ก็เป็นทั้งหนึ่งและที่สองซึ่งทั้งสองข้อมูลที่ทั้งสองคนพูดมาไม่ตรงกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบที่ได้นะคะสรุปไม่ได้นะคะเพราะว่าผู้ชมแต่ละคนเนี่ยให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันเลยทั้งพลอยทั้งบอยเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ยังสรุปไม่ได้นะคะจากการที่แจกแจงพิจารณาลงมาแล้วนะคะนักเรียนตอบลงไปได้เลยนะคะในหน้านี้นักเรียนวาดตารางลงไปด้วยพร้อมกับตอบสรุปไปด้วยนะคะว่าในคำตอบข้อนี้ยังสรุปไม่ได้เพราะไม่มีข้อมูลที่ตรงกันเลยนะคะอ่ะใครที่ไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถหยุดคลิปก่อนแล้วก็ตอบคำถามนี้ลงไปก่อนนะคะ อ่า มาสรุปกันค่ะ จากการเรียนบทที่แปดกีฬาฮาเฮนะคะสรุปการเรียนการสอนเขาพูดถึงการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะเป็นการหาข้อมูลสรุปของปัญหาอย่างสมเหตุสมผลนะคะเราจะเห็นว่าตั้งแต่เราเขียนแผนที่ใช่ไหมคะอ่าจากนักเรียนสามคนว่าใครมาทำงานได้ใช้เวลาน้อยที่สุดใช่ไหมคะจากแบบฝึกหัดที่เราทำ รวมไปถึงการเขียนชาร์ตวิเคราะห์อาหารของนักเรียนอนุบาลที่เราได้ทำกันไปนะคะก็เป็นการวิเคราะห์เชิงตรรกะนะ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะเชิงตรรกะนะคะทำได้โดยเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดแล้วพิจารณาข้อมูลหรือเงื่อนไขที่มีอยู่จากนั้นตัดแนวทางที่ไม่สอดคล้องออกไปเพื่อนำไปสู่แนวทางที่เป็นข้อสรุปเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะจากใบงานเนี่ยเราได้เขียนแนวทางเห็นไหมคะแล้วลองมาวิเคราะห์คำพูดของเด็กทั้งสองคนแต่ว่าจากการที่วิเคราะห์แล้วเนี่ยข้อมูลไม่ตรงกันเราก็เลยยังสรุปไม่ได้ว่าตกลงแล้วใครได้ที่หนึ่งหรือที่สองเห็นไหมคะอ่า จบไปแล้วนะคะสำหรับบทนี้นักเรียนสามารถถ่ายรูปส่งงานได้ที่ ไลน์ Official ของครูเหมือนเดิมเลยนะคะในบทนี้ก็จบลงแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาขึ้นบทใหม่กันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ